โอเคครับลูกศิษย์ครับ ตั้งใจเรียนบทสนทนาข้างๆ老师นี้ไปกับ老师อาลีบาบาด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะอ่านให้พวกเราฟังหนึ่งรอบนะฮะตั้งใจฟัง หลังจากนั้นเราค่อยมาแปล โอเคไหมครับ好昨天的考试怎么样？你都听懂了吗？听懂了。你都做完了没有？题太多，我没做完。นะครับแปลว่าอะไรครับรู้สึกครับนะฮะมาเรามาไปด้วยกันตาม老师โอเคไหมฮะ A เขาพูดว่า昨天คือเมื่อวาน今天คือวันนี้明天คือพรุ่งนี้นะครับแต่คือของ考试แปลว่าสอบ test นะฮะ怎么样เป็นไงบ้าง昨天的考试怎么样ประโยคนี้แปลว่า การสอบเมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะคะนี่คือคุณนะฮะโตคือทั้งหมด听懂听คือฟัง懂คือเข้าใจ听懂คือฟังเข้าใจนะ了吗หรือยัง你都听懂了吗แปลว่าคุณฟังเข้าใจหมดหรือเปล่า คุณฟังเข้าใจทุกข้อหรือยังนะครับ B ตอบว่า听懂了เข้าใจหมดอะเข้าใจ ฟังเข้าใจ A พูดว่า你คุณโตคือทั้งหมดนะฮะ做ทำ完แปลว่าจบ เสร็จสิ้น เรียบร้อย了没有หรือยัง了没有ก็แปลว่าหรือยังหรือเปล่าก็ได้นะฮะเป็นคำถามนะฮะ你都做完了吗คุณทำหมดทุกข้อหรือเปล่า คุณทำครบทุกข้อหรือเปล่านะฮะในความหมายของประโยคเมื่อกี้นะฮะ题题คืออะไรฮะ题คือข้อสอบ题ข้อสอบนะฮะ太多เยอะจัด ข้อสอบมันเยอะเกินไปมันเยอะจัดเลยอะใช่ไหม我คือฉัน没做完นะฮะ没做完做完คือทำเสร็จ没做完ก็คือทำไม่จบเลยทำไม่เสร็จทำไม่ครบนะฮะโอเคนะฉันทำไม่ครบเลยอะเวลาก็ถึงแล้ว เวลาไม่พอ โอเคนะฮะนี่คือคำแปลของสนทนานี้นะฮะรู้สึกครับ มาเตรียมตัวอ่านตามเราสักหนึ่งรอบ หรือไม่ก็ตั้งใจฟัง ถ้าฟังไม่ทันพูดตามไม่ทัน ก็เรียนหลายๆรอบนะครับ มา昨天的考试怎么样？你都听懂了吗？听懂了。你都做完了没有？题太多，我没做完。โอเค ถ้าไวไปรู้สึกเรียนหลายๆรอบนะฮะ เพราะเราเรียนมาแล้วใช่ไหมครับ เรียนหลายๆรอบ แล้วมันก็จะกลายเป็นของลูกศิษย์เองล่ะนะครับ โอเค นะฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเราชื่ออาลีบาบาด้วยนะครับ